จงใจที่จะไป ทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกนะครับ หรือว่าจะไปแย่งสามีเขาอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะถูกเมียหลวงฟ้องได้ แล้วอย่างเคสเนี่ยนะครับ ผู้ชายคนนี้เขาก็มีภรรยาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการ ขู่มาว่าอาจจะมีการฟ้องศาลนะครับ ในเรื่องของเรียกค่าเสียหายจากทางเมียหลวงนะครับ ทีนี้ทางกลุ่มเนี่ยเขาเลย กลัวกัน เพราะว่าเขาเป็นเมียน้อยโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ ก็เลยอยากมาแจ้งความ เพราะว่าอันดับแรกเนี่ยอยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับว่า พวกเราเนี่ยนะครับพวกทางกลุ่มเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปแย่งอะไรกับเขาเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้นะครับว่าเขามีภรรยาอยู่แล้ว เวลาคุยกับผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่มีภรรยานะครับทางนี้ก็เลยไม่รู้นะครับ คิดว่าไม่มีภรรยาก็เลยไปคบกันนะครับ ประเด็นที่2เนี่ยนะครับก็คือถ้าหากว่ามีเรื่องอะไรฟ้องศาลขึ้นมาเนี่ยครับเราจะได้มีพยานหลักฐานในการไปต่อสู้คดีว่าเราเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะไปแย่งผู้ชายนะครับ หรือว่าจะไป เข้าไปยุ่งวุ่นวายกับครอบครัวของเขาครับ วันนี้ก็เลยพามาทั้งหมดวันนี้ที่มานะครับ3คนนะครับ แล้วก็มี ที่ผมดูแลทั้งหมด12 คนนะครับ แล้วก็รายล่าสุดเนี่ยมาเป็นคนที่ 13 เพิ่งจะเลิกกันไม่ถึง 24 ชั่วโมงครับ
ครับการมาแจ้งความในวันนี้ครับจะมีการ เรียกร้องค่าเสียหายหรือว่าจะฟ้องร้องอะไรแจ้งข้อหากับฝั่งนู้นหรือเปล่า
คือถ้าในทางกฎหมายนะครับ ในปี 2488 นะครับเคยมีการฟ้องร้องกันในลักษณะนี้ ซึ่งศาลฎีกาเนี่ยพิพากษามานะครับ บอกว่าการที่ผู้ชายไปหลอกว่าจะแต่งงานด้วย แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยนะครับศาลบอกว่าไม่เป็นความผิดนะครับ ถือว่ายินยอม ทีนี้ฎีกานั้นเนี่ยมันตั้งแต่ปี 2488 แล้วนะครับ ถ้าหากว่า ทางกลุ่มเนี่ยอยากจะฟ้อง
มีคลิปที่กำลังมีเพศสัมพันธ์กันด้วย มีผู้หญิงแอบถ่ายค่ะ แต่หนูเปิดเผยให้ไม่ได้เพราะผู้หญิงก็ขอไว้ เพราะว่าหนูเป็นตัวแทนค่ะ ตัวแทนของทุกคน จริงๆ หนูก็คือผู้เสียหายคนหนึ่งเหมือนกันที่โดน แต่ยังไม่ถึงขั้นที่มีอะไรกัน ตามที่เขาให้ข่าวใช่ไหมคะว่าเขาจีบพี่จริง แต่เขายังไม่ได้มีอะไรกันกับพี่ อันนั้นคือจริง แต่คนอื่นโดนหมดเลยค่ะ ไม่เหลือ
คนอื่นก็มีเพศสัมพันธ์หมดเลย
จ้า
นอกจากผู้เสียหายทั้ง 13 คนยังมีเพิ่มอีกไหมครับเท่าที่พี่หนุ่ยารู้มา
คือเนี่ยเห็นจากข่าวอ่ะ เห็นจากข่าวที่เราแถลงข่าวเมื่อวานก็เลยติดต่อมา ค่ะ แล้วอาจจะมีเพิ่มมาอีกนะคะ
เราไปรู้จักกับเขาได้ยังไงอะคะ
Facebook ค่ะ
เขาทักมาก่อนหรือว่ายังไงคะ
แอด เขาทักก่อนค่ะ
เขาจะทักทุกคนก่อนค่ะ
ทักทุกคนค่ะ
ทักก่อนทักก่อน
แล้วก็เข้ามาในช่องแชทค่ะ แล้วก็ไปดึงรูปเรามาจาก Facebook แล้วก็บอกว่าน่ารักจังเลยสวยจังเลยน่ารักจังเลย เหมือนกันทุกคนค่ะ pattern เดียวกัน คนที่คบ4 ปี คนที่3 ปี คนที่2 ปี เลิกกับเมีย8 ปี พี่บอกว่าเพิ่มปีบ้างเหอะ
แล้วก็จะบอกว่าเลิกกับเมียเมียอยู่นครนายก
ยังไงนะคะ
บอกว่าเมียอยู่นครนายกค่ะ
เราเลิกยัง
ไม่เลิกค่ะมีหย่าอยู่มีใบทะเบียนสมรสพร้อมเมียอยู่ที่บ้าน
อยู่กินกันปกติค่ะ
ปกติค่ะ
เมื่อวานนี้เขาบอกว่าเขาไม่พอใจพี่หนูยาที่ไปแท็กอะไรขายของใน Facebook เขาเขาเลยมาเตือนอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้ค่ะไม่ได้ขายของใน Facebook นะคะ อันนี้ค่ะ หลุดไปโดยที่พี่ไม่ได้ตั้งใจนะคะคือพี่ทำ story อันเนี้ยพี่แคปหน้าจอแล้วพี่ก็เอามือไปโดนไม่รู้ว่าโดนตอนไหนมันไปแชร์ใน story พี่ค่ะ ใน story ของ Facebook พี่เขาก็เลยมีไลน์ที่เขาบอกว่าให้ลบแล้วคนนี้ก็เห็นใน story พี่ก็เลยโทรมาบอกว่าอ้าวพี่แล้วบอกว่าอยู่กับพี่ได้ไงในเมื่อเขามีเมียอยู่ นี่ค่ะหลักฐานค่ะ คุณพูดคุณมีหลักฐานไหมถ้าคุณมีหลักฐานออกโหนกระแสทำไมไม่ออกมาคะเมื่อกี้เราโทรคุณทำไมคุณไม่รับสายผู้หญิงที่โดนคุณหลอกอ่ะมานั่งรอคุณอยู่ในรายการโหนกระแสถ้าคุณอยากแก้ตัวมาเลยค่ะออกรายการโหนกระแสออกมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ มาเจอกันในรายการ
มาเจอกัน
อืมแล้วถ้าสมมุติเขาปฏิเสธเนี่ยเราจะว่ายังไงครับ
คือนั่นเป็นสิทธิ์ของเขาค่ะ
อืม
ที่เขาจะปฏิเสธใช่ไหมคะไม่มีผู้ต้องหาคนไหนฆ่าคนตายแล้วยอมรับว่าฆ่าหรอกค่ะต้องมันพิสูจน์กันที่หลักฐานและเอกสารนะคะ
อืม
ว่าเขามีหรือเปล่า
อืม
ของคุณพี่หนูยานี่คบกับเขานานแค่ไหนอะคะ
ของพี่ก็คบกันประมาณปีกว่าค่ะแต่9 เดือนกว่าที่เจอกันนะคะเจอกันก็คือเจอกันปกติ
แล้วตลอดระยะเวลามีพิรุธอะไรไหมอย่างเช่น